สวัสดีครับ เราจะเจอกันอีกแล้วนะครับ ในจิ๊กโก๋ยามดึกครับ ที่คุณสามารถติดตามกันได้ผ่านทาง YouTube ของ Smile Radio Facebook ของ Smile Radio แล้วก็ Facebook ของจิ๊กโก๋ยามดึกนะครับ มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังแบบเพลินๆนะครับ เผื่อบางทีบางครั้งอาจจะได้สาระประโยชน์กันไปบ้างนะครับ ส่วนในคลิปนี้เราก็คงต้องย้อนกลับไปนะครับ ในช่วงระยะเวลาที่ตอน จังหวัดเชียงรายแถวแม่สายเนี่ยนะฮะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม แล้วก็ดินโคลนเนี่ยก็ไหลลงมานะฮะทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายรวมไปถึงโรงเรียนด้วย และเราก็เคยนำเสนอไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของโรงเรียนชุมชนบ้านไม้ลุงขนมิตรภาพที่หนึ่งหกเก้านะครับ ซึ่งก็อยู่ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โรงเรียนนี้เนี่ยถือได้ว่ารับ ผลกระทบอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ คือน้ำท่วมมาดินโคลนทำให้ห้องสมุดเสียหายทำให้ห้องที่เก็บเครื่องดนตรีนั้นเสียหายนะครับ เรียกว่าเสียหายเยอะมากทีเดียวนะฮะ ก็หลังจากที่ได้นำเสนอไป ก็มีน้ำใจจากผู้คนนะฮะ อาสาสมัครต่างๆนานาเนี่ยก็ไปช่วยเหลือกันนะครับ ทั้งทำความสะอาดนะครับ นำเอาดินโคลนออกมานะครับ ก็ใช้เวลานะครับเยอะทีเดียวนะครับ กว่าที่จะสามารถกลับมา เหมือนเดิมหรือว่ากลับมาเปิดให้นักเรียนเนี่ยได้มาโรงเรียนกันได้นะครับ ระยะเวลาจากตรงนั้นถึงตรงนี้เนี่ยก็ใช้เวลาเยอะทีเดียวนะครับ แต่อย่างที่บอกไปก็ยังมีความเสียหายนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็เคยได้เป่าประกาศออกไป แล้วก็มีผู้คนนะฮะที่อยากจะช่วยเหลือเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือ บางคนก็รับผิดชอบไปเกี่ยวกับเรื่องของห้องสมุดนะฮะว่าจะไปปรับปรุงอย่างไรนะครับ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็จะไปจัดการ อย่างมีพี่ที่ผมคุ้นเคยที่รู้จักกันเป็นอย่างดี และแกก็ใจบุญมากๆ อย่างเช่นพี่ปุ้ยพี่แหม่มนะฮะที่ที่ผมคุ้นเคยนะฮะแกก็ทำกิจการเกี่ยวกับโรงแรมแหละนะเท่าที่ผมทราบนะครับ อย่างเช่นเนี่ย แกจะทำโรงแรมแกรนด์ริชมอนด์นะครับอยู่ที่นนทบุรีนะฮะโรงแรมแกจะตั้งอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าบางกระสอเลยทีเดียวนะครับ หรือที่ ล่าสุดนี่ก็คือที่พี่ชัดบอดี้สแลมแต่งงานเนี่ยนะฮะก็ ใช้ที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์นะครับ ซึ่งก็เป็นของพี่ๆที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็หลังจากพี่ปุ้ยพี่แหม่มเนี่ยแกก็ได้รับทราบเกี่ยวกับความเสียหายของโรงเรียนชุมชนบ้านไม้ลุงขนมิตรภาพที่หนึ่งหกเก้าแกก็ได้เดินทางไปนะฮะไป ไปดูลงพื้นที่เลยทีเดียวเราก็เคยนำเสนอไปแล้วล่ะนะครับ แต่ก็ อย่างที่บอกความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะดูแลซ่อมแซม อย่างพี่ปุ้ยพี่แหม่มเองเนี่ยนะฮะ แกก็ ขอรับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับตึกที่เป็นการเก็บเครื่องดนตรีนะฮะเพราะว่าตอนที่น้ำท่วมครั้งก่อนเนี่ยเครื่องดนตรีพังเสียหายมากๆเลยนะครับ ไอ้เครื่องดนตรีเนี่ยอาจจะมีคนอื่นๆที่คอยช่วยเหลือ แต่พี่ปุ้ยพี่แหม่มเนี่ยแกไปเห็นแล้วว่าโอ้โหอาคารที่ เก็บ พวกเครื่องดนตรีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ ไม่สมบูรณ์แบบว่าง่ายๆนะครับนี่แกล่าสุดเลยนะฮะแกก็ขึ้นไปดูที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะฮะพาคนออกบงออกแบบไปดูด้วยนะครับแล้วก็คงจะแบบคล้ายๆ แกจะดูแลเรื่องเกี่ยวกับ อาคารนี้นะฮะว่าจะทำยังไงให้มันแบบออกมาสมบูรณ์แบบได้นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เราทุกๆคนนะครับได้ช่วยกันผมก็เคยบอกไปแล้วว่าบางคนอาจจะมีเรี่ยวแรงอาจจะไปช่วยนะครับอาสาในการทำความสะอาดนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำได้บางคนอาจจะมีปัจจัยที่พอจะไปช่วยเหลือทางด้านอื่นนะฮะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะทำได้ไม่ว่าเราจะมีความสามารถอะไรก็ตามแต่ครับเราช่วยกันนะฮะคนละไม้คนละมือมันก็จะกลับมาสมบูรณ์แบบได้มันจะกลับมาดังเดิมได้หรือว่าบางทีมันอาจจะดีขึ้นด้วยซ้ำไปจากแรงของพวกเราทุกๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่วันนี้นำมาเล่าให้ฟังก็เพื่อเป็นความต่อเนื่องนะไม่ใช่ว่าพอข่าวเงียบไปแล้วก็ อาจจะลืมเลือนกันไปนะฮะปล่อยให้คนทางนู้นเขา เหงาเหงาอ้าวไหนบอกว่า เอ่อจะทำนู่นทำนี่ให้นะฮะแล้วพอข่าวเงียบไปก็ไม่ได้ทำอันนี้ผมมานำเสนอให้ฟังว่าเฮ้ย เห็นไหมครับคนที่เขามีจิตใจที่ดีนะครับมีสิ่งที่เขาทำได้นะครับเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปเขาก็ยังคงกลับไปดูนะครับแล้วก็พยายามไปช่วยเหลือนะครับให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกลับมาสมบูรณ์แบบให้ได้และผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นเช่นนั้นนะฮะอันนี้ก็ต้อง เรียกว่าต้องขอขอบคุณนะครับและก็ขอแสดงความชื่นชมสำหรับหลายๆคนนะฮะอันนี้เพลินว่าเป็นพี่ที่ผมคุ้นเคยแล้วก็ผมเห็นว่าแกได้ ขึ้นไป ทำอย่างที่แกได้ บอกเอาไว้นะครับก็เลยนำมาบอกกล่าวกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ ร่วมมือกันนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะงดงามดังเดิมนะครับอ่ะในคลิปนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้มาเล่าสู่กันฟังนะฮะเพื่อโอกาสข้างหน้านะครับเวลาใครที่ เขาเดือดร้อนนะครับ ใครที่ต้องการความช่วยเหลือเราไปช่วยเหลือกันตามที่เรามีกำลังเรามีความสามารถนะครับทุกคนร่วมมือกันได้นะครับ